สวัสดีครับ PICK KA JOE วันนี้นะครับพามาดูปลาประกวดนะครับ บ่อนี้เป็นปลาที่เรา condition เอาไว้นะครับรอประกวดนะครับ ก็วันนี้จะ present ให้ดูตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นปลาที่ยังไม่ค่อย แต่ยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า เดี๋ยวนะ เอ่อ เป็นโชว่านะครับจากโมโมทาโร่ตัวนี้ คิดว่าสวยดี ความพร้อมก็ แดงเนี่ยพร้อมแล้วความอ้วนพร้อมนะ รอดำอีกนิดนึงจริงๆตรงนี้ก็พร้อมแล้วล่ะ แต่ถ้าดำมาสักหน่อยจะสวยกว่านี้เยอะ นะครับเป็นปลาเกรดนิไซแล้วนะครับก็ อายุปีนิดๆ นะความอ้วน ตึงดีมากนะครับตรงนี้มีรอยนิดนึงคือเกล็ดมันเคยหลุดเป็นนิดนึงครับแต่ว่ามันกำลังไล่ขึ้นมาละนะครับตรงนี้เดี๋ยวก็จะเต็ม แล้วก็ดูวางดำนะครับเป็นลักษณะ แดงน้อยๆนะครับเป็นชินได เปิดปากนะครับเปิดหางดำแทบไม่ค่อย จะทับแดงนะครับเป็นซึโบซุมิซะส่วนใหญ่นะครับลักษณะของครีบ โบโตคุโระก็ยังไม่ฟอร์มนะครับกำลัง รอฟอร์มนะครับเป็น จุกนะครับตรงโคนนะครับ แกนอกก็เห็นไหมครับว่าดำมันยังไม่ยังไม่มีนะครับเวลาตรงแกนอก เส้นเนี่ยเส้นหน้าเนี่ยนะครับ เส้นแกนแข็งเนี่ยที่ครีบอกเนี่ยดำไม่มีก็แสดงถึงดำที่ยัง ยังเรียกว่ายังพัฒนาได้อีกนะครับยังไม่แก่ นะครับผิวก็ขาวดีมาก นะครับ เพศเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับไม่เคยเช็คเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าคร่าวๆเป็นยังไง ตอนนี้ครีบไม่สากนะครับหน้าไม่สาก ดูทวารนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ชัวร์นะ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นเมียได้ดูจากผิวต่างๆ อืมตรงนี้ก็ยังไม่เคยตีราคานะบ่อนี้ไม่มีราคานะเป็นปลาลายตีลายตัวนะเป็นปลาสวย ที่เราคอนเอาไว้ตั้งแต่ เข้ามาใหม่ๆก็น่าจะเป็นหลายเดือนแล้วนะครับเนี่ยกว่าจะได้ขึ้นมาตัวสวยๆนะครับมีไม่เยอะนะครับเป็นจำนวนน้อย วันนี้ก็รอตรงนี้ครับแดงพร้อมนะครับดำแดงขึ้นมาเต็มปุ๊บก็จะพร้อม ประกวดละ นะครับถ้าดำเนี่ยขดซะหน่อยนะครับที่ขดออกมาแล้วเป็นฟอร์มเป็นโมโตคุโระก็จะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู side view นะครับว่าแดงเนี่ย คมกริบ นะครับ ดำดูดีนะครับมีคุณภาพ ผิวขาวจั๊วะเลยนะครับ แล้วก็แดงโทน จัดละนะครับ เรียกว่าพร้อมประกวดเลย แล้วท้องก็สวยนะครับสะอาด ไม่มีแผลมีรอยนอน ปลาเนี่ยถ้าท้องมีรอยแดงๆมันจะนอนนะครับ นอนพื้นมันก็จะติดเชื้อ เป็นเหมือนแผลกดทับนะครับตัวนี้ก็สมบูรณ์ดีทุกอย่างครับ เป็นปลาประกวดตัวนี้ เปิดราคาเท่าไหร่ดี โมโมทาโร่นะครับ อาเกนิไซ โชวานะครับเป็นสายมาโกะโชวานะครับ ตัวนี้มีใบ cer ให้ด้วยนะครับ cer จากโมโมทาโร่ ก็ พิกาโจนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ใครชอบตัวนี้ก็ จับได้แนวโน้มเป็นเพศเมียนะครับ แล้วก็ใช้ประกวดได้ด้วยนะครับ ปลายปีก็มีแนวโน้มนะครับที่มีงานประกวดนะถ้าสถานการณ์ยังคงดูเหมือนเป็น ผ่านจุดแย่ที่สุดมาแล้วอย่างตอนนี้นะครับ โมโมทาโร่โชวานะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะทาง ไลน์ แอดนะที่เขาขึ้น ไปให้นะครับ ไลน์ แอด koikichi fish farm นะครับขอบคุณครับ